วันนี้เป็นวันสำคัญสำหรับหลายคนนะ โดยเฉพาะคนที่เป็นข้าราชการ เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายนะ ที่จะ รับราชการ นะเนื่องจากเป็นวัน เกษียณอายุ เกษียณอายุก็หมายถึงสิ้นสุด เวลารับราชการ หรือว่า ครบเวลารับราชการแล้ว มันจะเรียกว่าสิ้นสุดอายุราชการก็ได้ ซึ่งก็หมายถึงการ พ้นหน้าที่ พอถึง เย็นนี้ 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นนะ ก็เป็นอันว่า งานทั้งหมดที่ทำนะก็เป็นอันยุติ อย่างน้อยก็โดยทางการ ที่จริงเกษียณอายุนี่ก็ไม่ได้ใช้กับราชการอย่างเดียวนะ คนที่ทำงานธุรกิจ ธนาคาร หรือว่า บริษัท ก็มีการเกษียณอายุเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ใช่วันนี้ แล้วก็อาจจะไม่ใช่ เมื่ออายุครบ 60 นะ บางทีอาจจะ ไปเกษียณตอนสิ้นปี หรือว่า เมื่ออายุ 65 พระนี่ก็มีนะ พระสังฆาธิการนี่ก็เกษียณอายุเมื่ออายุ 80 สำหรับ หลายคนนะ การเกษียณอายุ ก็หมายถึงการ พ้นจากภาระ ต่อไปนี้ก็ ไม่ต้องแบกรับภาระ ที่เคยทำมา ต่อเนื่องเป็นเวลา 30 ปี หรือว่าเกือบ 40 ปี แต่ว่าสิ่งที่มันหมดไป ควบคู่ไปกับหน้าที่นะ ก็คือ ชื่อเสียง บริษัทบริวาร หรือว่า สิทธิพิเศษ เพราะว่าข้าราชการชั้นสูงหลายคนนะ ตอนที่รับราชการอยู่ก็ มี ตำแหน่งสูงๆนะซึ่งก็ตามมาด้วย อำนาจ นะมีสิทธิพิเศษ มีรถประจำตำแหน่ง มีบ้านที่พัก หรือว่าทำเนียบ นะที่หรูหรา แล้วก็มีอำนาจนะที่ผู้คนยำเกรง อำนาจนี้ อาจจะไม่ได้ครอบคลุมไปเฉพาะ ผู้ใต้บังคับบัญชา แต่อาจจะรวมไปถึง ผู้คนที่อยู่ในปกครองซึ่งเป็นชาวบ้านอย่างเช่นเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นปลัดกระทรวงเนี่ย ในการ สิ้นสุด เวลาราชการ มันก็หมายถึงการสิ้นสุด สิ่งที่เรียกว่าโลกธรรม ซึ่งผู้คนปรารถนา ชื่อเสียงอำนาจ บริษัทบริวาร ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะ ทำใจได้ง่าย แต่ก็เป็นเรื่องที่ต้องทำใจนะ ถ้ามีและผู้คนจำนวนไม่น้อยนี่ทำใจไม่ได้นะ อย่างมีผู้ว่าราชการคนหนึ่งเนี่ย ก็รับราชการนะปกครองจังหวัดใหญ่จังหวัดหนึ่ง ไอ้ตอนที่เป็นผู้ว่านี่ก็มี บริษัทบริวารเยอะ เขาก็คอยพี่นอกพี่เทา นะ รวมทั้งพ่อค้า นักธุรกิจ เขาก็ ให้ความเคารพนับถือ คอยบริการ วันปีใหม่วันเกิด นะก็เอาของขวัญมาให้ บางทีก็มีเงินมีทองสอดแทรกเข้ามา จะมีงานเลี้ยงอะไรก็มีคน จัดทำให้เช่นงานวันเกิด บางทีก็ เอาเหล้าเอาผู้หญิงมาบริการ ดูมัน สะดวกสบายมาก แต่ว่าพอ เกษียณอายุนะ พ้นจาก ตำแหน่งผู้ว่า กลับมาเป็นประชาชนเต็มขั้น ก็ทำใจยาก เคยอยู่สูงนะ แต่ตอนนี้กลับมา เป็นคนปกติธรรมดา ก็เรียกว่าหงอยเลยแหละ ไอ้ความที่ยังยึดติดอยู่ใน ชื่อเสียงในตำแหน่งในอำนาจในหน้าที่ในบริษัทบริวารในสิทธิพิเศษ แล้วเมื่อมันหมดไปนี่ก็ ทำให้ มีความทุกข์ แล้ววันหนึ่งก็ได้ทราบว่า ได้รับเชิญจากทางจังหวัดที่ตัวเองเคยเป็นผู้ว่า ก็กลับมีชีวิตชีวาขึ้นมา ที่เคยหงอยเหงานี่ก็ กลับมากระปรี้กระเปร่า แต่พอไปถึง จังหวัดที่ตัวเองเคยเป็นผู้ว่าแล้วก็ได้รับเชิญไป บอกว่าตัวเองนี่ ไม่ได้รับความสำคัญอย่างที่เคยได้รับ ความสำคัญนี่มันเทไปที่ผู้ว่าคนใหม่ บริษัทบริวารที่เคยพี่น้องพี่เท้าเขาก็ ไม่ค่อยได้สนใจมาก เพราะอะไรเพราะตัวเองหมดอำนาจแล้ว จะชี้เป็นชี้ตายจะให้คุณให้โทษก็ทำไม่ได้ บริษัทนักธุรกิจในจังหวัดนะบริษัทห้างร้าน เขาก็ไม่มา ดูแลเหมือนเดิมอีกต่อไป นะไปไหนก็มีแค่คนไหว้ แต่ว่าก็ไม่ได้ มาห้อมล้อมเป็นพิเศษ ว่าผิดคาดเลยนะ เหมือนกับเรียกว่าช็อกไปเลย ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะ ว่ารู้สึกตัวเองเนี่ย ไร้คุณค่า หลังจากนั้นนี่ก็หงอยกว่าเดิมเลย แล้วเนื่องจากทำใจไม่ได้นะ ไม่นานก็เสียชีวิตนะ เสียชีวิตเพราะความรู้สึกหงอยเหงา ความรู้สึกผิดหวัง ความรู้สึกว่าตัวเองไร้คุณค่า เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับหลายคนเนี่ยวันเกษียณอายุอย่างวันนี้เนี่ยนะ มันก็เป็นวันที่ หลายคน ไม่อยากจะให้มาถึงไวๆแม้ว่า ไม่อยากจะรับภาระงานการแต่ก็ไม่อยากสูญเสีย ตำแหน่งไม่อยากสูญเสียสิทธิพิเศษ แล้วก็อะไรอะไรมากมาย ที่จริงแม้กระทั่ง ราชการธรรมดา ที่ไม่ได้มีตำแหน่งสูงๆนี่เขาก็ มีความอาลัยเหมือนกันนะ เมื่อมาถึงวันนี้เพราะว่าที่ทำงานที่เคยทำมา30ปีมันมีสภาพเป็นเหมือนบ้านไปแล้ว มีมิตรมีสหายมีคนรู้จัก แต่ว่านับจากวันนี้ไปนะก็ต้องพรากจาก สถานที่เหล่านี้ จะไม่ได้มีโอกาสได้เจอ เพื่อนสหายมิตรสหายหรือว่า รุ่นน้องๆนะที่เขาเคย มาให้ความเคารพนับถือ หลายคนก็รู้สึกเขามีคุณค่ามีตัวตน เมื่อได้ไปทำงาน ในสถานที่ราชการ เพราะว่ามี รุ่นน้องๆเนี่ยเขาให้ความเคารพ เขาให้ความเชื่อฟังหรือว่า อย่างน้อยๆตัวเองก็ได้ทำอะไรที่มีคุณค่า เป็นประโยชน์ ไม่เหมือนกับตอนอยู่บ้านนะเมื่อเกษียณแล้วเนี่ย ไม่มีงานทำ หลายคนอาจจะมองว่ามันก็เป็นโอกาสดีนะ จะได้ไปเที่ยว ไอ้ที่เคยอยากจะเที่ยวแต่ไม่มีเวลาตอนนี้ก็ได้ไปเที่ยวแล้ว แต่หลายคนก็พบว่าพอเที่ยวไปเที่ยวไป ไม่นานก็เบื่อ ก็จะโหยหา สิ่งที่เคยคุ้นเคย ที่จริงแม้กระทั่งกิจวัตรประจำวันที่เคยทำเนี่ย เช่นต้องตื่นแต่เช้านะไปทำงานก่อน8 โมง แต่ว่าพอเกษียณแล้วเนี่ยไอ้กิจวัตรนี้มันก็ เป็นนั้นว่า ต้องเปลี่ยนแปลงไป มันก็รู้สึกเคว้งคว้างกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เมื่อถึงวันอย่างเนี้ยนะมันเป็นโอกาสที่ ผู้คนจะได้นะ เตรียมตัวเตรียมใจหรือทำใจเอาไว้ มันเป็นหมุดหมายว่า ชีวิตของเราเนี่ยได้มาถึงขีดสุดแล้ว จากการเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยนะก็กลายเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เป็นอธิบดีเป็นปลัดกระทรวง โอ้นี่มันคือจุดสูงสุดของ อาชีพ หลังจากนั้นก็กลายเป็นประชาชนเต็มขั้น บางคนก็ไต่เต้ามาจนเป็นเอกอัครราชทูต ประจำประเทศที่เรียกเป็นมหาอำนาจ เช่นอังกฤษ นะ หรือว่าอเมริกา โอฐานะหรืออภิสิทธิ์นี่เรียกว่า มากมายทีเดียว แต่ว่า พอ พ้นราชการนี่ก็กลายเป็นคนธรรมดา ทูตหลายคนก็ทำใจไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระทรวงต่างประเทศเนี่ย ได้ทราบว่าเขามีโครงการคล้ายๆว่าเตรียมตัวเตรียมใจ หรือว่าช่วยให้ ทูตที่ใกล้จะเกษียณเนี่ยได้ปรับตัวปรับใจมาเป็นประชาชนเต็มขั้น จากเดิมที่เป็นตัวแทนของประเทศนั่งรถ ที่หรูโก้โดยเฉพาะในประเทศที่ มีความสำคัญ แต่ตอนนี้เมื่อเกษียณแล้วก็ต้องขับรถเอง ไม่มี ลูกน้องนะผู้ใต้บังคับบัญชามาคอยบริการไม่มีแม่ครัวประจำตำแหน่ง ไม่มีเลขาส่วนตัว นี่คือช่วงเวลาที่นะได้เห็นสัจธรรมนะ ว่าเมื่อ มาถึงจุดสูงสุดแล้วเนี่ยมันก็ต้องถึงเวลาที่จะ ลง ชีวิตนี่มันไม่ได้มีแต่ขาขึ้นมันก็มีขาลงด้วย การเกษียณอายุเนี่ยมันก็เป็นบทหมายนะว่าชีวิตเรากำลัง เข้าสู่ขาลง มันไม่ใช่แค่ลงจากตำแหน่ง ลงจากหน้าที่อย่างเดียว แต่มันหมายถึงลงจาก ความสะดวกสบาย ลงจากสิทธิพิเศษหลายๆอย่าง คนเราเนี่ยนะ มันก็มีทั้งขาขึ้นและขาลง บางคนเนี่ย อาจจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองยังอยู่ในช่วงขาขึ้น ขาขึ้นที่ว่านี้อาจจะไม่ใช่เป็นขาขึ้นในเรื่องของอาชีพ การงานแต่จะหมายถึงขาขึ้นในเรื่องของ อายุเรื่องสุขภาพ อย่างคนที่เป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวนี่เขาก็ถือว่าก็อยู่ในช่วงขาขึ้นนะ แม้ว่าหน้าที่การงานอาจจะ ไม่สูงเท่าไหร่อาจจะดูต่ำต้อยนะ แต่ว่า ในแง่ของสุขภาพพลานามัยนี่อยู่ในช่วงขาขึ้น แต่ไม่ว่าจะขึ้นยังไงในที่สุดก็ลง คนที่เขา ถ้าได้สติสักหน่อยเนี่ยก็ ได้การได้คติเตือนใจนะจากการเกษียณ ว่า ชีวิตเรานี่นะกำลังสู่ขาลงแล้ว คนเราเนี่ยเมื่ออยู่ในช่วงขาขึ้นก็มีความสุขมีความเพลิดเพลินพอใจ แต่แม้จะอยู่ในช่วงขาลงเนี่ยนะ ถ้าเรารู้จักทำใจให้ดีมันก็มีความสุขได้ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ฝึกใจ ให้ เรียนรู้วิธีที่จะมีความสุข ในช่วงขาลง แต่ถ้าเริ่มต้นจากการที่ยอมรับได้ว่า ทุกอย่างนะมันมีขึ้นมีลงนะมันมีเข้ามีออก เมื่อได้ เข้ารับราชการสุดท้ายก็ต้องออกจากราชการ ที่จริงควรจะเตรียมตัวเตรียมใจตั้งแต่เนิ่นๆแล้วนะว่า สักวันหนึ่งก็จะถึงวันนี้ และถ้ารู้จักทำตัวหรือว่าวางใจให้ดี นะแม้จะอยู่ในช่วงขาลงก็ยังมีความสุขได้ นะ เพราะหนึ่งเห็นว่าหรือยอมรับว่ามันเป็นธรรมดาของโลก และสองเห็นเป็นโอกาสนะว่า เรายัง ต่อไปนี้เรามีอิสระเรามีเวลาว่างที่จะทำอะไรต่ออะไรมากมาย ไม่ใช่แค่ไปเที่ยว แต่ยังรวมถึงการนะได้ทำสิ่งที่มีประโยชน์ ถ้าไม่ได้ทำงานนะ คนส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกว่าเคว้งคว้าง ว่างเปล่า แม้ว่าจะพยายามกลบความรู้สึกนี้ด้วยการไปเที่ยวด้วยการไปสังสรรค์ หลายคนก็อย่างที่ว่านะโอ้ย ใช้เวลาช่วงที่ปลดเกษียณนี่เที่ยว ที่นั่นที่นี่ไปถึงต่างประเทศ แต่สุดท้ายก็ต้องกลับมา เจอกับความเป็นจริงว่าเราก็ ตอนนี้ไม่มีงานทำแล้ว พอรู้สึกว่าไม่มีงานทำนี่มันก็รู้สึก ไร้คุณค่า แต่ก่อนเนี่ย ไม่อยากทำงาน เพราะการทำงานคือความเหนื่อย นะแต่ตอนนี้ พอไม่มีงานทำจึงรู้ว่างานนี้มีคุณค่า คุณค่าอย่างหนึ่งคือว่ามันทำให้เรา นะ ได้ทำสิ่งที่มีประโยชน์มันเติมความหมายมันเติมคุณค่ากับชีวิต ยังไม่ต้องพูดถึงว่างานนี้เป็นสื่อทำให้เราได้ มีเพื่อนมีชุมชนมีสังคม หลายคนเนี่ย แม้จะไม่ได้ทำงานแล้วก็ไปเป็นจิตอาสา ทำประโยชน์ให้กับผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก แล้วก็รู้สึกมีชีวิตชีวากระปี้กระเป๋าขึ้นมา อย่างเคยไปเจอ คนคนหนึ่งเนี่ยที่ประเทศไต้หวันนะตอนนั้นไปดูงานของฉือจี้มูลนิธิฉือจี้ ซึ่งเป็นมูลนิธิที่น่าทึ่งมาก นะบำเพ็ญประโยชน์มากมายหลายอย่างทั้งด้านการศึกษา ทั้งด้านสาธารณสุขทั้งด้านสิ่งแวดล้อม ก็มีโรงงานแยกขยะนะสมัยนั้นก็มีถึง 5,000 แห่ง โรงงานแยกขยะก็เหมือนโกดังนะ ก็มีคนเฒ่าคนแก่อาซิมอาม่า มาทำงาน นั่งยองๆฉีกกระดาษเพื่อไปรีไซเคิลหรือว่าถอดหัวจุก พลาสติกออกไป จากขวดเพื่อไปรีไซเคิล คนเหล่านี้เนี่ย ไม่ใช่เป็นคนธรรมดานะแต่ก่อนก็เป็น ผู้เป็นวิศวกรเป็นผู้จัดการธนาคาร เป็นหมอ แต่พอเกษียณแล้วเนี่ยนะ เขาก็มาทำประโยชน์ มีคนหนึ่งบอกว่าเนี่ยผมคือขยะคืนชีพ พอตอนที่เกษียณเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยทีแรกก็มีความสุขนะได้กินของที่ชอบ นั่งนั่งนอนนอนดูหนังดูโทรทัศน์ดูวิดีโอดูหนังซีรีส์ แต่ทำไปทำไปเนี่ย นานๆไปมันก็เบื่อ รู้สึกว่าตัวเองไร้คุณค่า รู้สึกว่าตัวเองเหมือนขยะเลย เพราะว่า ไม่มีอะไรทำ ไม่มีหลานให้เลี้ยง นะ ไม่มีกระบุงตะกร้าให้สารเหมือนกับคนแก่ในชนบท สังคมก็ไม่ค่อยมี รู้สึกเหมือนขยะ แต่พอไปเป็นจิตอาสาที่ฉือจี้เนี่ยโอ้ รู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นมาเลยแกจึงใช้คำว่าขยะคืนชีพนะ ในการทำสิ่งที่มีคุณค่านี่มันช่วยเยอะเลย มันช่วยเติมความหมาย เติมความสุขเข้ามาในจิตใจ ทำให้แม้ว่าจะอยู่ในช่วงขาลงนะแต่ว่า จิตใจไม่ได้ลงไปด้วยนะจิตใจกลับมีความสุขมากขึ้น ในขณะเดียวกันนั่นก็เป็นโอกาสที่จะต้อง เตรียมใจให้ไกลกว่านั้นนะ เพราะว่า ตอนที่ อยู่ในช่วงขาลงเนี่ย ขณะที่อายุ60กว่าเนี่ย มันไม่ใช่แค่ลงแค่นั้นมันจะลงไปถึงตอนอายุ 70-80 ซึ่งก็หมายความว่าสุขภาพก็จะย่ำแย่ลง รวมทั้ง แวดวงสังคมก็จะค่อยๆหดแคบลง พอแก่ตัวลงนะ เพื่อนๆที่เคยอายุ ไล่เลี่ยกัน รุ่นราวคราวเดียวกันก็ตายไปทีละคนทีละคน ต่อไปก็คงจะเหลือกันไม่กี่คน แล้วก็อาจจะ แม้กระทั่งในบ้าน ก็อาจจะอยู่กันแค่ 2-3 คน คือตัวเองกับลูก คนแก่หลายคนเนี่ยพอถึงอายุ70รู้สึกเหงา นะ รู้สึกว่าตัวเองไร้คุณค่า นอกจากไม่ได้ทำอะไรที่มีประโยชน์แล้ว ก็ยังรู้สึกว่า ไม่ได้เป็นคนสำคัญในบ้านอีกต่อไป อันนี้ไม่เหมือนกับคนแก่ในชนบทนะ มีงานทำตลอด นะตามวัยสมวัย แก่แล้วก็ยังไป ปลูกผักไป สานทอเสื่อ หรือว่าเลี้ยงหลาน แล้วก็ยังมี ลูกยังมีหลานแล้วก็มีเหลนอยู่รอบตัว ก็รู้สึกว่ามีชีวิตชีวาขึ้นมา แต่คนในเมืองเนี่ย พอแก่ตัวลง นะทั้งบ้านนี่ก็มีแค่ 2-3 คนคือตัวเองกับลูก ลูกก็ไม่ค่อยมีเวลา ตัวเองก็อยู่แต่ในบ้าน และเป็นบ้านจัดสรรหรือบางทีเป็นคอนโด ไม่มีสังคม ไม่มีร้านกาแฟที่จะไป สังสรรค์กับเพื่อนโขกหมากรุก นะเหมือนกับ เมืองสมัยก่อน ไอ้แบบนี้มันเป็นการสร้างบรรยากาศที่ทำให้เหงา ว้าเหว่ไร้คุณค่า บางคนถึงกับอยากตาย ที่เป็นเช่นนี้เนี่ยเพราะไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อนเลยนะว่าสักวันหนึ่งเราจะมาถึงวันนี้ อันนี้ยังไม่นับถึงความ เจ็บความป่วยนะที่มันจะตามมา เมื่อถึงอายุ70 80นะ เพราะนั้นเมื่อ เพิ่งเกษียณใหม่ๆเนี่ยนะหรือว่าที่จริงยังไม่ทันก่อนเกษียณเลยเนี่ย เมื่อควรเตรียมตัวเตรียมใจ ในเรื่องนี้เอาไว้แล้ว ในด้านหนึ่งก็นะรักษาสุขภาพ นะออกกำลังกายสม่ำเสมอ อีกส่วนหนึ่งก็พยายามหาอะไรทำที่มีคุณค่าที่มีประโยชน์ นะ เช่นเป็นจิตอาสาเนี่ยอย่างเดียวกันก็ต้อง ทำใจหรือฝึกใจไว้ด้วยเพื่อรับมือกับความแก่ความชราแล้วก็ความเจ็บความป่วย พอถึงเวลาแก่ชราเจ็บป่วยนี่ถ้าไม่ได้ทำใจนะโอ้มันทรมานมาก มันไม่ใช่แค่ป่วยกายนี่มันป่วยใจด้วย ตาก็เริ่มมองไม่เห็นนะ หูก็เริ่ม ได้ไม่ค่อยได้ยินอะไร นะฟันฟางก็ ไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนจะเคี้ยวจะกินอะไรก็เจ็บ การเดินเหินก็ลำบาก หลายคนไม่ได้เตรียมใจเอาไว้เลยนะพอเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็รู้สึกแย่ แต่ถ้าว่าเราเตรียมใจตั้งแต่ตอนนี้นะฝึกเอาไว้ นะพิจารณาอย่างน้อยก็ พิจารณาให้เห็นว่าสักวันหนึ่งมันต้องเกิดขึ้นกับเรา ในความแก่ความชราความเจ็บความป่วย อย่ามัวแต่เพลิดเพลินกับการเที่ยวการสนุกสนานหลังเกษียณ เมื่อพิจารณาถึงความจริงของชีวิตแล้วนะ ก็ พยายามฝึกจิตฝึกใจเอาไว้ ให้สามารถที่จะยอมรับกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้ ฝึกจิตด้วยการเจริญสติฝึกจิตด้วยการเจริญสมาธิ นะ เพราะว่าร่างกายมันจะเป็นอย่างไร แต่ถ้าว่า จิตมีคุณภาพนะมีสติ มีสมาธิก็ใช้สติสมาธินั่นแหละนะ ที่ช่วยระงับบรรเทา หรือรักษาใจไม่ให้ทุกข์ได้ รวมทั้งการฝึกพิจารณาจนมีปัญญาเห็นความจริง ว่า ไอ้สังขารนี่ไม่ใช่เรานะ มันไม่มีอะไรที่ยึดมั่นถือมั่นได้เลย ถ้าเห็นความจริงแบบนี้แล้วก็ รู้จักปล่อยรู้จักวางรู้จักคลาย ไม่ว่าจะเป็นร่างกายไม่ว่าจะเป็นความสะดวกสบาย หรือ รู้จักรับมือกับทุกขเวทนาที่จะเกิดขึ้น พอแก่แล้วเนี่ยมันมีแต่ทุกขเวทนาเพิ่มขึ้นนะทุกขเวทนาทางกายมีแต่จะเพิ่มขึ้น นะตรงนี้ทีตรงนั้นทีบางทีก็ประดังประเดมาพร้อมกัน อย่าไปหวังพึ่งยาว่ามันจะเอาอยู่นะ ต้องอาศัยสติต้องอาศัยสมาธิ คอยช่วยนะ โดยเฉพาะถ้ามีปัญญาด้วยเนี่ยมันก็ สามารถที่จะ รักษาใจไม่ให้ทุกข์ไปกับกายได้ และสุดท้ายมันต้องนึกถึง นะว่า ในสุดเราก็ต้องตายนะ คำว่าเกษียณอายุเนี่ยนะ มองให้ดีๆนะ อายุนี่ไม่ได้หมายถึงอายุราชการอย่างเดียว นะเกษียณมันแปลว่าสิ้นสุดหรือครบนะ วันนี้เราเกษียณอายุราชการต่อไปเราจะเกษียณอายุ ที่มีอยู่ในโลกนี้ หมายถึงว่าสักวันหนึ่งก็จะ สิ้นสุดเวลาที่เราจะอยู่ในโลกนี้ หรือว่าครบเวลานะที่เราจะได้อยู่ในโลกนี้ เกษียณอายุเนี่ยราชการนี่มันเป็นแค่หมุดหมายหรือสัญญาณเตือนว่าต่อไป จะต้องเกษียณอายุจริงๆเลยนะ ครบ หรือหมดเวลา ที่จะอยู่ในโลกนี้ เตรียมตัวเตรียมใจบ้างหรือเปล่านะสำหรับวันที่จะต้องเกษียณอายุ จากโลกนี้ไป นะ จริงๆแล้วเนี่ยแม้ว่า ร่างกายเราหรือว่า ในส่วนที่เป็นโลกธรรมจะอยู่ในช่วงขาลงนะ สำหรับผู้ที่เกษียณเนี่ย แต่ว่าจิตใจเราเนี่ยมันอาจจะอยู่ในช่วงสามารถทำให้ขึ้นมาได้ ร่างกายมันมีแต่จะลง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  นะแต่ว่า จิตใจเราเนี่ยสามารถที่จะ พัฒนาให้สูงขึ้นได้ คือแม้แต่จะแก่ตัวลงแต่ว่าจิตใจอาจจะผ่องใสเบิกบานจิตใจ มีคุณภาพมากขึ้น สวนทางกับร่างกาย สวนทางกับ ชีวิตหรืออาชีพราชการหรืออาชีพทางโลก มันทำได้นะถ้าหากว่าเราใช้เวลาเนี่ยหลังจากเกษียณแล้วเนี่ยมาทุ่มเทให้กับการปฏิบัติธรรม ในการฝึกจิตฝึกใจอย่างเต็มที่ ยิ่งกายอยู่ในช่วงขาลงเนี่ยยิ่งต้องฝึกใจให้มันอยู่ในช่วงขาขึ้นให้ได้ เพราะใจนี่แหละนะที่จะช่วยรักษา กายไม่ให้มันทุกข์มากไปกว่านี้หรืออย่างน้อยเนี่ยถ้ามีธรรมะมันก็ช่วยรักษาใจไม่ให้ทุกข์ไปกับกายได้ แล้วถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะที่ ก่อนที่จะเกษียณอายุจากโลกนี้เนี่ย นะจิตใจเราเกษียณจากความทุกข์นะ อันนี้เป็นหน้าที่เลยนะ ไม่ว่าคนที่กำลังเกษียณหรือ ยังไม่เกษียณเนี่ยนะ หน้าที่ของเราคือว่า เมื่อรู้ว่าสักวันหนึ่งเนี่ยต้องเกษียณอายุ ในโลกนี้ไปเนี่ยก็ต้องพยายาม ฝึกใจพัฒนาตนให้จิตใจมันเกษียณจากความทุกข์ นะ ให้จิตใจเนี่ยเกษียณจากความทุกข์ก่อนที่ จะเกษียณ นะ จากการอยู่ในโลกนี้ไป นี่คือเวลานะ เพราะขณะที่อายุ60นี่มันก็เมื่ออายุ60มันก็ยังมีกำลังวังชา ที่จะทำอะไรได้อะไรอีกมากมาย สมมติว่าจะตายเมื่ออายุประมาณ 70-80 อ่ะมันก็ยังมีเวลา 10-20 ปีในการที่จะ ฝึกจิตฝึกใจไว้รับมือกับความเสื่อมความชรา สามารถที่จะเผชิญหน้านะยอมรับ วันที่เกษียณ อายุจากโลกนี้ไปได้ ยิ่งถ้าหากว่าฝึกจิตจนถึงขั้นเกษียณ จากความทุกข์แล้วนี่โอ ไอ้ขาลงของสังขารร่างกายมันไม่มีความหมายเลยจะแก่จะเจ็บจะป่วย หรือจะตายมันก็เป็นแค่เรื่องของกายเท่านั้นแหละ เช้านี้ก็พูดเท่านี้นะ